สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือรายการสุขไรสวยซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่สําคัญมากใช่แล้วะค,ะครับเพราะว่าเรื่องของโรคเอดส์นั้นเน่ยเป็นเรื่องที่ทําให้หลายๆคนเป็นทุกข์มากนะคะคนเป็นก็ทุกข์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ทุกข์นะคะับแต่วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ท่านมีความรู้สึกสบายใจขึ้นวันนั้นเวลานีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะคิดค้นอาหารเสริมที่จะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาเรื่องของ การติดเชื้อ HIV ครับซึ่งผลก็คือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนอยู่อย่างเป็นสุขร่วมกับคนทั่วไปได้และจะอยู่ได้อีกนานมากขึ้นใช่แล้วเรื่องนี้เราต้องไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะได้ฟังเรื่องราวของบริษัทเอเชียไฟโตสูติคิลจำกัดมหาชนหรือว่าแอสโกซึ่งมีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเอหรือว่า HIV นั่นเองครับกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับเราพูดถึง HIV หรือว่าโรคเอชซึ่งทําลายคุณภาพชีวิตของครับครับทีนี้อาจารย์ทําอะไรบ้างคบตอนนี้ครับ ก็ไปงานต่อเนื่องจริงๆแล้วผมเคยเกินไว้ว่าเราดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้แล้วแล้วก็บังเอิญว่ามันมีข้อมูลที่ที่สอดคล้องกันว่าไอ้สิ่งที่เราใช้แก้ไขคนเป็นมะเร็งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยผู้ป่วยเองด,ด้วยก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทําต่อมันจะเป็นบาปทีนี้ก็ลงข้อมูลข้อมูลเบื้องต้นเราก็ทราบดีว่าผู้ที่ติดเชื้อเอชวีเนี่ยจะไม่เสียชีวิตจากเชื้อเอชวีเสียชีวิตจากโรคอื่นที่ ช่วยโอกาสในยามที่เม็ดเลือดขาวมีน้อยใช่ครับเพราะไอ้ไอ้ชวีมาว่ากินซีดีโฟครับเจาะเข้าไปซีดีโฟซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรานะเพราะฉะนั้นก็จะติดเชื้อช่วยโอกาสเช่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอื่นๆนะครับบูมปอดอักเสบเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาผู้ติดเชื้อไอ v ชวก็คือฆ่าเชื้อไอชืวัให้หมดแล้วต้องเพิ่มซีดีโฟด้วยไม่ใช่ทําอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ปัจจุบันเนี่ยยาต้านไวรัสสามารถลดเชื้อ HIV ได้แต่ไม่สามารถเพิ่ม CD4 ได้รวดเร็วเพิ่มช้าๆหรือบางรายก็ไม่เพิ่มเลยก็แปลว่ายาที่พวกเขากินกินกันอยู่เนี่ยอาจจะลด HIV ได้แต่พวกเขาจะเจอปัญหาแทรกซ้อนบางอย่างเข้ามาในขณะเดียวกันตัว CD4 ซึ่งจะเป็นตัวคอย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยก็ไม่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพิ่มก็เพิ่มน้อยเพิ่มน้อยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีการทดลองเพื่อจะให้เห็นว่าอาหารเสริมที่อาจารย์สร้างขึ้นมาได้เนี่ยจะช่วยเพิ่มซ d ดิโฟด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เวลากินเข้าไปก็ไม่มีผลข้างเคียงใดแล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะไปช่วยจัดการกับไวรัสเสริมด้วยนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้โอกาสของการสร้างซิดโฟเพิ่มแล้วก็ลดไวรัส จนต่ําสุดมันก็เป็นได้นะฮะทีนี้สิ่งที่เราสํารวจจากจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปี2010ถึง2013เนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่สํารวจเรื่อง HIV เนี่ยก็พบว่าเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ HIV มันทำลายมากที่สุดคือเม็ดเลือดขาว t h 17นะฮะทีเฮลเปอร์ะครับ,รบแล้วก็มีการศึกษาชัดเจนว่า ทีเอสิบเจ็ดนี่แหละคือตัวที่ควบคุมการแพร่เชื้อของเอชไอวีนะครับแล้วก็มีการศึกษาต่อไปว่าถ้าร่างกายของเรามีทีเอสสิบเจ็ดมากพออาจจะทําหน้าที่คล้ายๆกับวัคซีนในร่างกายของเราด้วยเชื้อเอชไอวีเข้าไปก็จะไม่ติดเชื้อทีเอสิบเจ็ดมันก็จะไปกระตุ้นไม่เลือดขาวให้จัดการกันเองอนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ทีเอสิบเจ็ดก็เป็นไม่เลือดขาวที่สําคัญมากนะครับ,รบเราได้พัฒนาสูตรขึ้นมา จากการวิจัยของเราอย่างต่อนเนื่องในทาง o peration Bim นี่แหละรเราก็ได้สูตร LIB ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวาการแพทย์มทยายเชียงใหม่ภายใต้การควบคุมของศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิกนักภูมิคุ้นกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราก็ใช้ LIB 4แคปซูลต่อวันนะครับเราก็พบว่าอาสาสมัครมีสุขภาพดีขึ้นในใน15วันนะครับแล้วเพิ่ม C d ดีฟได้โดย ts หเพิ่มขึ้น2เท่าแล้วก็ ts สิเพิ่มขึ้น5เท่านะครับระบบภุมิต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ประสิทธิภาพในการจัดการกับเชื้อเอก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นนะครับและจากข้อมูลของเราเมื่อ20-30ปีที่แล้วสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารที่เราสกัดได้จากมังดุดที่เราตั้งชื่อว่า GM1 แล้วมันมีคุณสมบัติในการไประงับเอนไซม์ที่ HIV ใช้ในการแพร่ขยายตัว เพราะฉะนั้นแคปซูลนี้มีประสิทธิภาพ2อย่างก็คือไปเพิ่มการทานไปเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายแล้วก็ไปทำลายด้วยทลายตัวเอชไอวีด้วยซึ่งสามารถจะใช้ควบคู่กับยาต้านไวรัสได้ใช่ครับใช่ครับเพราะเห็นบอกว่ามีผลการวิจัยเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ชัดเจนครับชัดเจนครับทีนี้เมื่อเรามั่นใจตรงนั้นเราก็มาดูว่าไอ้อ i v ของเราในผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะให้ผลยังไงนะครับอาจารย์วัชระ กับหมอนพรที่โรงพยาบาลแม่ออนที่เชียงใหม่ร่วมกับคณะวิัยอีกหลายท่านนะครับก็ทําการทดสอบในโครงการนี้ครับทื่ชื่อเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม CD4 ในทื่อผู้ติดเชื้อ HIV นะครับแล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อ HIV มี CD4 เพิ่มขึ้นในเวลาเพียง60วันจากการใช้4แคปซูลต่อวันครับนะครับก็เป็นความหวังนะฮะก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบเมื่อ คู่ที่เข้ามาทดสอบแต่ละคนมีคุณภาพชีวิตด,ดีขึ้น,นชัดเจนเราก็เลยทั้งหมด27รายเนี่ยเราก็ให้เขาใช้ L.A. Free อฟรแล้วก็บอกเขาว่าฟรีตลอดไปจนกระทั่งผมไปก่อนหรือคุณไปก่อนโอ้โหแล้วอาจารย์ก็มาเติมที่ลบบุรีอีกครับแล้วก็ก่อนที่ถึงลบบุรีครับอาจารย์ครับในโครงการคู่ขนานเนี่ยเราก็ให้ผู้ป่วยที่จิดช่้อชวที่สารพีและที่ที่ทอดอยสะเก็ดนะครับ ใช้ยาต้านอยู่นะฮะแล้วก็ใช้แคปซูลของเราด้วยแล้วดูซิว่าเป็นยังไงโดยที่ไม่มีหมอควบคุมนะครับก็พบว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสหายไปไม่มีนะครับแล้วทุกคนก็มีคุณภาวชีวิตเหมือนคนปกติแล้วในกลุ่มนี้มีบางคนที่ติดเชื้อเฉยอกาสอย่างเช่นเชื้อวัณโรคปอดบวมอาการก็ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้น opportunistic infection นะฮะการติดเชื้อเวยอกาส LIV ก็ช่วยได้ก็ช่วยได้ก็ช่วยได้ครับทีนี้ อีกครั้งหนึ่งเมื่อโครงการทดสอบของเราจบกลุ่มนี้เราทําไงครับก็ต้องดูแลต่อสิแอปเปิลจะปล่อยที่ยังไงก็เป็นเสียสาของเรานะก็เป็นสิ่งที่เสียสาของเราก็คือว่า25รายเราก็สัญญากับว่าคุณใช่ต่อไปเถอะนะอาจารย์พิเชษไปก่อนหรือคุณไปก่อนอีกเรื่องหนึ่งคือขอให้หายเถอะระหว่างนั้นก็ขอให้ใช้ไปเรื่อยๆสุขท้ายแขงแรงไปเรื่อยใช้ความมั่นใจตรงนี้เราก็ไปที่บ้านแกหน้านะครับซึ่จังหวัดลบบุรี ซึ่งเป็นบ้านที่่าวมอสบากชาวเยอรมันสร้างขึ้นมาเมื่อยี่สกว่าปีที่แล้วสมัยที่เอชดีเพิ่งจะค้นพบมันใหม่ๆเด็กที่ติดเชื้อก็เป็นที่รังเกียจก็มาอยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของบ้านแกด้านะครับเราก็ไปที่บ้านแกด้าแล้วก็บอกให้บ้านแกลด้าคัดดูซิว่าเด็กคนไหนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษเขาก็คัดมา17คนคือกลุ่มเด็กที่ติดเชื้อโฉยโอกาสแล้วนั่นเองอาจารย์ก็เขากินลิฟเอ็ดฮะเอไอีไให้เขากินใช่ครับใช่ครับก็ให้กินเพิ่มไปนะ กลุ่มนี้ก็เป็นพวกที่ติดเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็มะเร็งนะครับสิ่งที่เราพบครับเราให้ก็4แคปซูลต,ต่อวันติดต่อกันเวลา12เดือนนะฮะอาการออพชัน t ิกอินเฟคชันเหล่านี้ทุเราลงบางรายหายไปที่ทุเราลงก็คือกรณีของผู้ที่เป็นมะเร็งตับเป็นถึงมะเร็งตับนะเมเร็งตับนะแล้เอชไว HIV ด้วยนะครับก็อาการทุเราลงแข็งแรงมาก<อ>คุณขวัญใจผู้บริหารของ บ้านแก่ไก็แปลกใจมากว่าอยู่ได้ยังไงนะครับะฉะนั้นแต่ที่ที่เราดีใจอย่างหนึ่งว่าอาการแทรกซ้อนของโรคเฉืืออากาศมันหายไปหรือทุกเราลงแล้วทุกรายทุกรายนะนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมีซีดีโฟเพิ่มขึ้นซึ่งจากเดิมเนี่ยทานยาต้านไวรัสอย่างเดียวครับตอนนี้ทานตัวนี้ปุ๊บซีดีโฟเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วห7สเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงมากนะฮะในเวลา12เดือนนะครับซ,ซึ่งจะบอกในตลาด ไม่มีในตลาดยังยังไม่มีอาหารเสริมชนิดใดที่เพิ่มซิดโฟได้นนี้นะครับเพิ่มใน่วเวลา12เดือนอย่างไงก็ตามครับก็ยังมีข้อถกเถียงกันว่าไอเชื้อต้านเนี่ยมันก็จะเพิ่มซิดโฟบ้างแล้วก็ไม่เถียงมันก็มีบ้างนะครับแต่มันเพิ่มช้าแต่เพื่อขจัดข้อสงสัยตรงนั้นเราก็เอาเด็กที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่สํารวจกลับไป6เดือนซิดโฟไม่เพิ่มเลยแล้วก็เราก็ให้เขาใช้9าแคปซูลต่อวัน Uh huh. เป็นเวลา3เดือนทุกคนซีดีโฟเพิ่มขึ้นสวยงามมาก100%เหมือนกันฮะร้อยเซในเวลาเพียง3เดือน uh huh. นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปครับเ i v เพิ่ม c d ดีในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ใช้ยาต้านไวรัสแล้วแน่นอนครับครับนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่บ้านแกด้ามีเด็กที่ใช้เพดไวของเรา17คนแต่ละคนคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่เจ็บไม่ไข่นะฮะแล้วอีก50กว่าคนเนี่ยจะทํำยังไงจะทําอย่างไรก็ต้องอยากได้บ้างนะก็ได้ข่าวว่ามีการไปแอบกินของเพื่อนบ้างอ๋อก็อยากได้อยากได้ข่าวนี้ก็มาถึงผมนะฮะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ได้2มีสองมาตรฐานได้ไหมย่างไม่ได้ไม่ได้แต่สังคมไทยต้องไม่มีสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นก็มีกินคนอาจา์ก็ต้องดูแลหมดครับบ้านแก้ด้ก็เช่นกันครับเราก็จะไปอีกครั้งหนึ่งด้วยโดยงโครงการศรกษาของแอปโกครับ ในบ้านแกด้ามีอยู่เด็กอยู่70คนเราก็สัญญากับผู้บริหารของบ้านแกด้าว่าเด็ก70คนนี้แอปก้จะดูแลเขาตลอดชีวิตนะฮะแล้วผมก็ไปพูดกับเด็กเองว่าหนูๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องโตขึ้นนะะปัจจุบันนี้ร่างกายจะไม่เจ็บไม่ไข้ละแล้วก็จะโตขึ้นร่างกายแข็งแรงที่สำคัญก็คือจะเหมือนคนปกติแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ เหมือนกับพวกพี่ๆเหมือนกับลุงทุกคนนมันก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับ<อ>คนเราที่มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาได้รับในในตอนนี้นะคะคให้ความหวังกับเขาแต่มันไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแรงๆมันเป็นความหวังที่มีประจักษ์พยาน ก็คือเพื่อนของเขา20กว่าคนที่ได้ทดลองมาก่อนแล้วนะคะว่าสุขภาพชีวิตดีขึ้นอย่างไรแล้วเขาเห็นถึงขนาดที่เรียกว่าไปแอบรักแอบขโมยกันกินเนี่ยนะคะก็แปลว่าเขารู้แล้วล่ะว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนเขาได้รับนั้นเป็นสิ่งที่ดีงไงนั้นตรงนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น CSR หรือเป็น corporate social responsibility คือความรับผิดชอบกับสังคมตรงที่ว่าหากสังคมมีปัญหาใดๆป่วยไข้ตรงไหนกำไรกำไรที่เขามีนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ อาเจตดมาเพื่อที่จะทํานุบํารุงไม่ให้สังคมมีปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องการที่เด็กติดเอชไอวีนั้นถือเป็นปัญหาหนึ่งของสังคมที่พวกเราต้องช่วยกันเยียวยาเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่แอปโก้เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ที่เชียงใหม่ก็ดีที่ลบบุรีก็ดีก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เห็นว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเอชไอวีนั้นเนี่ยชีวิตมีความหวังขึ้นอีกเยอะเลยครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับในปัจจุบันนี้ผมก็เชื่อว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV ชลอวยาต้วรัส ไวรัสลดลงมแม้จะเกิดผลข้างเคียงบ้างแต่วัสรัสลดลงแล้วแต่ก็หวังว่าจะมีอะไรก็ตามมาทำให้เขามี CD4 เพิ่มขึ้นนะครับเราก็เชื่อว่าคงมีคนอยากจะใช้แหละคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นครับสมมติว่ามีวันนี้ที่เรามีข่าวออกไปในประเทศไทยมีกลุ่มคนที่ติดเชื้อ h ช v ีที่มีพอมีสตังค์เอาไปใช้สมมติสักสองสามพันคเดยวเขาก็จะ หเดือนผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปคนเหล่านี้หวัดก็ไม่เป็นเหมือนกับที่เราประสบมาครับก็เพื่อนที่ไม่ได้ติดเชื้อ HIV เป็นหวัดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาไม่เป็นเอ๊ะมันอะไรเนี่ยทำไมเขาแข็งแรงกว่าคนที่ไม่ติดเชื้อก็เพราะมัมีูมิคุ้มกันที่สมรมากกว่าเขาก็จะถกกันเองนะเขาก็จะคุยกันเองนะในห้องแชทของเขาอะไรนะครับแล้วจะมีการท้าทายกันหรือเปล่าว่าเอ๊ะหรือว่าฉัน ไม่ซีดีโฟจ์ติดอปกติแล้วอไอเชื้อก็ลดลงไปเลยหรือว่าหรือว่าอะไรกันเนี่ยครับหรือว่าอะไรก็ไม่รู้โทรมาถามรู้อย่างเดียวสุขภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วรู้ว่าชีวิตที่เคยคิดว่ามันจะไปเร็วนั้นเนี่ยมันจะอยู่ไปอีกนานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโครงการนี้ต้องเรียกว่าเป็นโครงการที่เพิ่มทั้งคุณภาพชีวิต และเพิ่มทั้งเวลาให้กับชีวิตด้วยนะคะเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดท่านอยากได้รายละเอียดนะคะโทรมาคุยเพิ่มเติมได้แล้วเราก็จะเชื่อว่าท่านเหล่านี้ที่เคยประสบปัญหากับ HIV นั้นจะมีกำลังใจและจะเติบโตอยู่ไปกับเราไปอีกนานเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติด้วยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มิเชนมากเลยครับสำหรับข่าวดีจากแอปโก้ครับแล้ววันนี้เราทั้ง3าคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ